สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับ โยมกอล์ฟมูเตลูกับพระเครื่องเลขมงคลนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ เหรียญไก่หมุนเงินหมุนทองนะครับ 999 ล้านนะครับ ของหลวงปู่บุญมานะครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ ปราจีนบุรีที่คนแถวนั้นนับถือนะครับ คือสายเหนียวปราจีนต้องหลวงปู่บุญมาครับ ไปชมกันเลยครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะมาชมประมาณ 6 เนื้อนะครับ 6 รายการ กล่องเป็นรูปนี้เลย รูปไก่ แล้วก็รูปถุงเงินถุงทองครับ นี่ครับ มารายการแรกครับ เลขโค้ด4241รายการที่ 39 อ่ะ 39 เดี๋ยวต้องดู มาชมกันแล้ว ซีองค์นี้นะครับเป็นเนื้อฉนวนนะครับ ลงยา3สีนะครับ รายการที่ 39 นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ มีสีส้ม สีม่วง ก็สีเหลืองนะครับ นี่เลย ซูมชัดเลย ข้างบนก็จะเป็นตัวตัด ข้างหลังก็เป็น 999 ล้านนะครับ ก็มีต่อโค้ดตรงนี้ แล้วก็มีโค้ด number 214 นี่เองครับ นี่เลย มาสวยมากเลยนะองค์นี้ องค์ต่อไปโอ้ เลขโค้ด43รายการที่18นะ มา เป็นเนื้อ กระไหล่เงินนะ ลงยาแดงดำ สวยมากนะ องค์นี้ผมชอบมากเลย หน้าหลวงปู่คมๆ เห็นรอยเลย ตอกโค้ด อย่างนี้ รายการต่อไปเลย มาดูกันซิว่าเป็นอะไร อุ้ยอันนี้สวยมากนะผมชอบเหมือนกัน อีกรายการหนึ่งนะที่ผมชอบ เลขโค้ด75รายการที่21เป็น อ้าวยังไม่ได้แกะ โอ้ยขอแกะแป๊บ อันนี้นะเป็นเนื้อ กระไหล่ทองลงยาน้ำเงิน เป็นไง นะอันเมื่อกี้เป็นกระไหล่เงินนะเทียบกันให้ดู อันนี้เป็นกระไหล่ทอง สวยโอ้โหลงยาแบบไล่สีด้วย ต่อโค้ด ภาษาจีนด้วยนะ น่าจะเป็นคำว่าฟู่หรือเปล่า ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ฟู่ที่แปลว่ารวยใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะ ปกติเขาจะต่อโค้ดอันนี้กัน เลขโค้ด75สวยมากเลย อันนี้คือกระไหล่ทองลงยาน้ำเงิน มาองค์ต่อไป รายการต่อไป เฮ้ย เลขโค้ด203 230พูดผิด มั่วจริงๆอะรายการที่19รายการที่19นะ เป็น กะไหล่เงินลงยา ม่วงแดง ลงยาม่วงแดงนะ จีวรก็มีอะสี ม่วงนี่แล้วก็แดง ข้างหลัง เอ๊ะทำไมไม่โฟกัส อ้าว งอแงมา ยาม่วงแดงนะ999 ล้านชัดเจน แต่รายการไม่มีบอกโค้ดภาษาจีน ใส่เงินลงยาม่วงแดง รายการต่อไป รองสุดท้าย ของวันนี้ พึบ อุ้ย โอ้ยอันนี้สวยนะเนี่ย รายการที่31เลขโค้ด61รายการที่31เนื้อผิวลุ้ง ลงยาเขียวเหลือง โอ้โห ลุ้งจริงอะดูหน้าหลวงปู่ดิ ลุ้งหมด ข้างหลังก็ลุ้ง ดู999 ล้านต่อโค้ดภาษาจีนด้วยรายการนี้ แล้วเลขโค้ด61เนี่ยเป็นเลขมงคลนะครับ เลข6116เนี่ย เหมาะสำหรับแบบ คนที่เก็บเงินไม่อยู่ครับจะช่วยในเรื่องการเก็บเงินครับเลขมงคล ชุดนี้นะครับ แบบจะวางแผนการเก็บเงินดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใคร นำใช้ได้เลย สวยมากอันนี้ มา ส่วนรายการสุดท้าย เป็นอะไร โอ้โห เลขโค้ด40รายการที่38เป็นเนื้อชนวนอันปาก้านะ ดู จะแบบเพียวๆเลย ลงยาแดงด้วย เข้มมากองค์นี้ ข้างหลัง นี่โอ้โหตอก2โค้ดเลยนะ นี่แบบรายการพิเศษหรือเปล่าเนี่ย เลขโค้ด40นะ เนี่ยถ้าอันปากก้ากับชุบเงินแดงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ เอ๊ะใช่หรือเปล่า มันจะคล้ายๆมันไม่คล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกัน มาเราก็จบไปแล้ววันนี้6เนื้อของเราในวันนี้6รายการ ส่วนเพื่อนๆนะชอบองค์ไหนนะเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบ นี่เลย องค์นี้เลย แบบด้วยความเป็นสีแดงดำอะ ลงยาแดงดำมันดูแบบ เท่อะ ผมชอบนะ องค์นี้ ส่วนคนอื่นชอบรายการไหนนะคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ ว่าแบบ ชอบองค์ไหนอะไรอย่างเงี้ย โอเค งั้นผมจะไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะครับวันนี้มีให้ชม6รายการนะครับแล้วก็มาถึงช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงชวนทำบุญวันละบาทนะครับก็จะมาชวนร่วมทำบุญกับหลวงปู่บุญส่งนะครับสร้างพระมหาเจดีย์อุโบสถนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับณวัดสันติวนารามจังหวัดจันทบุรีครับขออนุโมทนาบุญและสาธุกับทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและถ้าชอบองค์ไหนนะครับสามารถสอบถามตามในรูปหรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ